เสียงดังคล้ายกับเสียงปืนซึ่งคาดว่าจะเป็นเสียงปืนเล็กที่คุณผู้ชมได้ยินผ่านคลิปนี้นะคะ ถูกระบุว่ามาจากฝั่งกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว พันเอกฤชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกระบุค่ะว่าข้อมูลจากกองกำลังบูรพายืนยันบอกว่าเวลาประมาณ 16 นาฬิกาที่ผ่านมาได้ยินเสียงปืนเล็กจากฝั่งกัมพูชาดังขึ้นประมาณ 10 นาทีบริเวณตรงข้ามกับบ้านหนองย่าแก้ว ฝ่ายไทยเตรียมความพร้อมแต่ยังไม่มีการตอบโต้คาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของฝ่ายกัมพูชา สำหรับพื้นที่จังหวัดสระแก้ววันนี้ค่ะพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามสถานการณ์และการเตรียมความพร้อมของกองกำลังบูรพาประชุมหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ เน้นย้ำให้ปิดด่านทุกด่านอย่างเข้มงวดควบคู่กับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดลาดตระเวนเฝ้าระวังตรวจสอบตามเส้นทางหลักและช่องทางธรรมชาติสกัดกั้นการกระทำความผิดกฎหมายในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการลักลอบเข้าเมืองและการปราบปรามสแกมเมอร์ ส่วนหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดกองทัพภาคที่ 1 ค่ะวันนี้ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 จำนวน 2 ทุ่นอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน แม่ทัพภาคที่ 1 กำชับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังและให้เดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดต่อไป